ล่องขอเปิดดิ ขอเปิด
ไม่รู้ ไปแล้ว ไม่ใช่พี่อะ
เพราะเอิญเอาที่เปิดกล่องมา
เฮ้ย อะ อะ อะไรหัวฟู ๆ อะไรหัวฟู ๆลิ้น
นี่เนาะ
ลิ้นลิ้น
เออกุญแจ กุญแจ
เดี๋ยวสนใจ killer ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว
มีมีคุมเครื่อง มีคุมเครื่อง
ซ้ายบน เอ้ย ขวาบนในแมสข้างบ้านใหญ่ซ่อมได้ ไม่คุม
หัวฟู ๆ ลิ้นนี่เอง
มาเร็วเอิญ มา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 ไม่ต้องมาแล้วเอิญ พี่ให้เอิญมาคนเดียวพี่ เอ้ย ลินอยู่นี่ เดี๋ยวเขาพี่อ่ะ ไม่ได้จะย่อใส่เขานะ แต่มือพี่อ่ะ เมื่อกี้มันไปโดนไอ้นี่เว้ย มันไปโดน control ชิบหายแล้วเอิญบอกให้พี่หน่อย
บล็อก บล็อก เออ
<laughs>
ก็จะล้มแทนแล้ว
มาเร็ว มาเร็ว
แล้ววิ่งทางเดียวกันด้วยนะประเด็นอะ
มาดิ เข้าบ้านฟ้าไปดิ เข้าบ้านฟ้าไปดิ เข้าบ้านฟ้าไป ตะขอนี้ ตะขอนี้แน่นอน ตะขอนี้แน่นอน ตะขอนี้แน่ แน่จริงหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ ขอหลัง
อ้าวจบ จบแล้ว ตะขอนู้นน่ะ จบแล้ว เอิญพี่ขอโทษ
อืม
<laughs> พี่ขอโท
ไม่เป็นไรนะ
ษ <laughs> อย่าเพิ่งหนีไปต่อเลโก้นะใจเย็นๆ
ต่อละ
เดี๋ยวพี่ไปช่วยนะ เฮ้ย พี่บุญโทเทมก่อนได้ปะ เดี๋ยวลงมาจะได้มาฮิวแป๊บนึง
ทำอะไรก็ทำ
<laughs> แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง ไว้อยู่ใกล้ๆก็เดี๋ยวจะได้ฮิวกันสองคนได้นี่ไง
ต่อเลโก้ดีกว่า
ไม่ต้องต่อแล้วลงมาแล้ว
อืม
ลงมาลงมาลงมา ไปไปโทเทมฟ้าไปตรงนี้ มีสปินเหรอเรา
No
แล้วทำไมต้องเดิน หัวหมูยาวๆไปอุ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวกดเดี๋ยว
เอา
กดผิด
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ มาแล้วปล่อยสิปล่อย
มา
จะรอให้เขามาสวัสดีเหรอ
ขอให้โชคดี
เออ เกลียดอะ พับเลยไม่มีรออะไรทั้งนั้นนะพับไปหมดเลยเนี่ยใครเขาวนไม้กันล่ะ
ฉีกแผลกันดีนัก
ใครเขาวนไม้ไม่มี
มีคนมี
ว้ายไม่ทัน
อืม ข้างบนล่ะ
ตาโดนแล้วนะไม่ทัน
คนมีคนนี้
แขวนที่เดิมเลยอะพี่ว่าตะขอนี้ต้องตะขอขาวแน่เลย
ใช่ เออ ๆ ตะขอขาวใช่
อืม
อันนั้นปล่อยมือ
ถ้าเป็นตะขอขาวก็โอเคละเดี๋ยวถ้ามีใครมาล้มแถวนี้จะถอนตะขอตะขอแรก เฟดไปไหนไม่รู้อะ เฟดไปหา เอดา เอดาอยู่ซ้ายบนแล้วน่าจะในแมส
ไม่ได้อะ ล้มสองในเวลาอันสั้น
เขาจะกลับมาไหมนะ
เออ กลับมาแน่ ๆ
<coughs> จริงๆกลับมาก็ไม่เป็นไรนะเราไม่มีเสียงอะ เราแค่ต้องออกไปจากตรงนี้ก่อนเฉยๆอะ
นี่ไงโทเทมฟ้า
กลับไปทุบเครื่อง
ทุบเครื่องไหนวะ
ก็ไปแล้ว เครื่องที่เราซ่อมเมื่อกี้
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ไปอยู่บ้านกลางเฟดไปแล้วแล้วก็จะช่วยเพื่อนแล้ว
เออช่วยเลยเดี๋ยวพี่ขอดูทิศทางลมแป๊บนึง
ไอ้
มาบ้านฟ้า
อืมอืม โอเค
ฟ้าก็หายไปแล้ว เฮ้ย ยังอยู่ อยู่ อยู่ ยังอยู่ เหยียบบูน
ไม่นะ ไปยังไปยังไปยัง ไปยัง
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
โอเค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 อย่ามาปะกันกลางถนนด้วย
เฮ้ย ไม้บ้านฟ้าไปแล้วเหรอ?
<laughs> ใช่ไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าไม้บ้านฟ้า
มาฮีล มาฮีลมาฮีลมา
ไม่มีกำลังจะไปบูนเลยไม่มีสิ่งที่เรียกว่าไม้บ้านฟ้าอีกต่อไป
ฮะมี อ๋อ มีอันนี้เหรอ?
นี่แหละ ไม่มีขับแค้นอะเราไม่เห็นออร่า
ไม่ใช่ มีอันนี้เหรอ อะไรนะ หัวหมูเหรอ?
ใช่
บาร์บีคิว นี่ไง
หูถึงมาเยือนถึงหน้าประตูเลยอะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อน
หัวหมู หัวหมู
ฮิวอืดโคตรๆอะ
กำลังเข้าบ้านใหญ่
ให้เราวิ่งเอ้ยให้เราเดินผ่านไม้นี่เราไม่มีแบบวนอะไรทั้งนั้น <laughs> เปล้วน ไปเลยไหมเพื่อนทำอะไรอะ ไปไหนอะ
หลุดนะ หลุดนะ หลุดนะ
น่าจะกลับอะ เดานะ แล้วมาแอบตรงนี้มันจะแอบได้เหรอเพื่อน
มันวางของกดอะไรนะ G อะไรอะ H J J
กด Q กด Q กด Q
Q ไม่มี
ว่า
วางแล้วกุญแจอะ
อยู่ที่เราเซต เราเซตอะไรไว้อะ
เออพี่จะไปรู้ได้ไงเรา
<chuckles>
แต่ปกติก็เป็นจีแหละ
G วาง
G เป็นเพลงหนึ่งของ Girl Generation
อ้าวมันมาเลยมันมาเลย มาหาแล้ว
สนใจมุกพี่หน่อยดิเออพี่อุตส่าห์เล่น
บอก โอ้โห
เออบอกไม่สนโว้ยกำลังจูน
ไม่มี totem ปูเลยเหรอเนี่ย
นั่นน่ะดิ นี่เราอยู่ซ้ายบนเราก็ไม่เจอโทเทมเหมือนกัน
นี่ใครใครเนี่ยใครเนี่ยแก
โดนแล้วหนึ่งจุด
เราเองเราเองเราเองเราเราเราหยุดดิหยุด
อยู่ไหนอยู่ไหนข้างหลังเหรอ
นี่จะหาโทเทมบูนเหมือนกันไม่มี
เข้าบ้านใหญ่ดีไหม
ได้ได้เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเถอะ
ไม่เข้าไม่เข้าอยู่ใต้ดิน
อ้าว
ได้ไปใต้ดิน เบสเมนต์ ผมว่าเขามีบาร์บีคิว
แต่เราไม่มีตู้เข้าอะเด็ประเด็น
แขวน
ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้อยู่ที่เครื่องเลยเนี่ย
เจาะเลโก้ก่อน
ดี เก็บนี้วิ่งแข่งแล้ว
อะไร ว้าย ไม่เลย รู้ดีฟองอย่าเพิ่งมา รู้ดี
เพื่อนไปช่วยเปล่า
รู้ดี
ยังยัง มาแล้ว
เขาขึ้นมาเหรอ
Killer อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างจริงหรือเปล่า
Killer ดัก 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 ดักอยู่ข้างล่าง
ไปแล้วไปแล้ว ต้องลงไปข้างหน้าแล้วไม่มีไม้นี่หว่าตรงนี้ลืมพับไปแล้ว ล้มหน้าบ้านนี่แหละ ล้มหน้าบ้านนี่แหละ
ตัวจีมันใช้ไม่ได้เหรอมันวางไม่ได้
ไม่ เราไม่ อาจจะไม่ใช่ตัวจริงก็ได้
H
แขวนที่เดิม <laughs> ถึงเหรอวะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
H
แต่ขวาขวาใครซ่อมอ่ะ
H H H ตำแหน่งจริง
เอิ ญ เอิญ killer
หึ อ๋อ R นี่หว่า อ้าว
อ้าวตรงนี้มีโทเทมมาฟ้องหน้าเราเลยเนี่ยบุญกับแม่
ฮะ
ทำไมรู้สึกเหมือนโดนลากลงมาฆ่าไงก็ไม่รู้
ไปเลย
ต้องคิดไปเองแน่เลย
จับอย่างไว
มัน มาหาเอิญนะสิ
อืม
อ่ะทิ้งอาไว้แล้วกัน
ถึงอาคืออะไรวะ
อ๋อ กุญแจอะเหรอ?
กุญแจ
อ๋อเอ้ยโดนไปแล้วหนึ่งดอกพี่อยากถอนตะขอมากเลยอ่ะพี่หมั่นไส้อีตะขอขาวมันอะ <laughs> เป็นความไอ้นี่ส่วนตัวไม่ได้มีอะไรเลย
ไว้ไม่โดนนะน้องนะ
อยู่ไหนล่ะ
เออเดี๋ยวละ
ตะขอนี้ป่ะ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 ล่ะป่ะล่ะ
โคตรไกลเลยพี่แจม
ตะขออ้าวจริงเหรอเฮ้ยไม่แน่หรอกถ้ามันเป็นตะขอขาวมันก็ต้องมาแหละมาปะมาปะ
มันมีแต่ขอ
จบบาย
อ่า <laughs>
<laughs> บาย
พี่เก็บกุญแจเลยอยู่แถวนั้นแหละอยู่ฝั่งขวานั่นแหละ
เอิญเอิญดูสภาพพี่ก่อนพี่เจ็บอยู่แล้วพี่เฟดอะไรแล้ว ใจคอได้พี่
<chuckles> เก็บไว้ก่อนไง
รู้มาก
โอเคอยู่กับฟองเราอุตส่าห์แอบเนียนๆเดินออกมา
อันนี้
ช่วยเสร็จแล้ว
ไปตรงกลางแล้วกันนะ ปั๊บ
เครื่องนี้ได้ไหม เฮ้ยทำไมเสียงมันอยู่ใกล้ๆวะ ห้องอยู่ไหนบ้านฟ้าเหรอ อยู่ไหนวะโอ้โห
บ้านฟ้าอะไร ข้ามบ้านใหญ่
ไม่เห็นไม่เห็นออร่าแป๊บนึงเดี๋ยวมันไม่เห็นออร่า อันนี้ปะอันนี้ปะอันนี้ปะ
หน้าบ้านค้า หน้าบ้านฟ้าตะขอเดิม
เฮ้ยไม่ไม่ถึงหรอกอันนี้แหละ
อืม
ถูกปะ
เปลี่ยนตะขอเลยครับผม
จริงเหรอ ชิบหายแล้วความชิบหายมาเยือนดิฉันนี่แหละค่ะไปก่อนนะ ฮิวก่อนละกันระหว่างนี้ ระหว่างที่เพื่อนวิ่งไปช่วยเราฮิวก่อนละกัน
มาซ้ำผม
ไปเก็บเครื่องขวาบนสักนิดนึงเดียวตรงนี้
อ้าว กุญแจม่วงอยู่นี่
เออ
กุญแจแดง
ใช่ใช่เอิญทิ้งเอาไว้ตรงนั้น บล็อกให้ไหม ไม่ต้องบล็อกละ ตะขอก็ถอนไม่ทัน
โคตรซ้ำเลย
อยู่ตรงนี้คงไม่โดนหรอกมั้ง บาร์บีคิวอะ หรือโดนวะเข้าตู้ก่อนแล้วกัน ไม่ทันด้วย
แล้วก็ยืนรออยู่บ้านฟ้า
โอเค แอบ เพื่อนอยู่ไหนไม่รู้อะ อ๋อเพื่อนอยู่ข้างหลังโอเค
กลับ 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 กลับ
ช่วยนะ ช่ <laughs> วยไม่ได้เพื่อนช่วยไม่ได้เพื่อนไม่ยอมลากออกไปจากตรงนี้หรอก เพื่อนเองเอาไปทางอื่นสิเฟ้ยดูมัน
อืม
ส่วนผมก็
นี่พี่เจมส์ก็ออกท่อ
ไม่แล้วไม่เอาท่อ
อืม
ทำไมไม่ออกล่ะ
อืม
ไม่เอาขี้เกียจ <laughs>
อืม
มามาเร็วมา บุญเอ้ยไม่ใช่บุญฮิวไปก่อนนะแป๊บนึงนี่ อะไร ว้ายถอนทันไหม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ทันไม่ทัน <laughs> ไม่นึกว่ามันจะมาตะขอนี้อ่ะไม่งั้นจะถอนรอไปก่อนเลยเนี่ย เฟดมาจะเฟดมาเดี๋ยวจะไปล้มในบ้านนะ ว้ายไม่ทัน รู้ด้วยนะว่าจะมาฝั่งนี้แต่ไม่ทันโดดไม่ทัน มาอุ้มอ่ะอุ้มไหม อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มอุ้มเข้าเข้าเข้า ฉันเกลียดตะขอเธอมากเลย <laughs> แขวน
มันต่อยังไงวะ
ไอ้ของมันใช้ใจต่อ
แบบ
งง งงเหมือนกัน
ไม่เอิญถ้าเราดูคู่มือเราประกอบไม่ได้ใช่ปะเราต้องใช้สัญชาตญาณเว้ย ออกมาหนักกว่าเดิมอีก
อืม
ออกดีไหม หรือให้มันเหยียบท่อก่อนดี
<laughs> ประเด็นคือไม่รู้ท่ออยู่ไหน
เอากุญแจไปไหนอ่ะ
กุญแจเอิญก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ
เอาไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวสิ
ไม่มันยังมันยังไม่มาแมสนี้ไง
เห็นไหมเนี่ยนก <laughs> นกมานั่นไงล่ะ
โอเคที่ฝั่งนู้นแหละ เออกุญแจ
กุญแจอะ อย่าบอกนะว่าเพื่อนเก็บกุญแจไป
อยู่ฝั่งขวานั่นแหละ
ไม่จำได้ว่ามันอยู่โซนแถวแถวหินก้อนเมื่อกี้ข้างหลังของอะ ไปไหนวะ อ้าวกุญแจหาย
ขวาบนหิน
นี่
อ๋อ
เห็นไหมใช้ใช้ไม่ได้เหรอ
ฮะใช้ได้ดิ แสดงว่าอยู่ฝั่งนู้นน่ะดิ
มาหาวิ่งหาท่อกัน
<laughs> ลุ้นเอา ท่อไม่น่าเกิดชั้นสองนะ ออกหน้าบ้านเลยเหรอเฮ้ยเขาอยู่ข้างหน้าฝั่งนู้น <laughs> อยู่หน้าบ้านเลยเห็นปะวะไม่เห็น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 วิ่งไปบ้านฟ้าแล้ววิ่งไปบ้านฟ้า
ไม่เห็นไม่เห็น
เอ๊ะ เฮ้ยนั่นข้างหน้าขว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 าไอ้ใช่ข้างหลังข้างหลังกับกับหลังหันกับหลังหัน
ไหน
ไอ้
ไหน
กับหลังโอ๊ยเดี๋ยวอยู่เฉยๆหันไปข้างหลังเดินไปข้างหลัง
อ่ะ
ไปข้างหลังตรงไปแล้วขวานิดนึงเออนั่นแหละท่อเห็นเปล่า เห็นเปล่าเออ
อ๋อ
<laughs>
เปิดก่อนไหมเปิดก่อนเดี๋ยวค่อยลง
มันมีเวลาปิดดิดิ เห็นไหม มันลงไปเลย
อ๋อ มันบังคับลงเลยเหรอ
เพราะกุญแจเออนะ
จ้า
อืม
แม่คุณ <laughs>
ต้องขอบคุณจากเอิญครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะ
ขอบคุณกุญแจนะ
ใช่
<chuckles>
เออ